อ้าวเตยยังไม่กลับหรอเป็นไรทำไมนั่งเครียดๆอ่ะ
เราทำการบ้านข้อนี้ไม่ได้สักทีเลยอ่ะ เราพยายามหลายครั้งแล้ว แต่เราก็ไม่เข้าใจ
ขอดูได้ไหม อ๋อข้อนี้เราทำละให้เราสอนไหม
ได้
อันดับแรกนะเตยอ่ะหาดูก่อนว่าโจทย์อ่ะอยากได้อะไรแล้วก็ให้อะไรเรามา
โจทย์ข้อนี้ให้มวลเรามาแล้วให้เราหามูลใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้วเตยใช้สูตรนี้นะ นี่
แล้วยังไงต่ออ่ะ
ให้เราอะแทนค่าที่โจทย์ให้มาลงไปในนี้ นี่ใช่ไหม หนึ่งมวล คูณหนึ่งมวล ส่วนด้วยเก้ามวล เราก็จะได้คำตอบออกมา
อ๋อ thank you มากเลยนะออมสินเราคิดว่าจะยากกว่านี้
ไม่เป็นไรถ้าคราวหน้าทำไม่ได้มาถามเราดูนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะ
อ้าวเย็นละกลับกันเลยไหม
ได้ได้
ไปเราเก็บช่วย เต้ยกลับยังไงอ่ะ
เราขับรถมอไซค์ค่ะ
ขับรถกลับเหรอ
สวัสดี เราขอนั่งด้วยนะ
ได้สิ
เพิ่งย้ายมาวันแรกเหรอ
ใช่ เราชื่ออ้ำนะ เธอชื่ออะไรเหรอ
เราชื่อการ์ตูนนะอ้ำย้ายมาจากที่ไหนอ่ะ
เราย้ายมาจากเชียงใหม่
โอ้เริ่มปรับตัวได้หรือยัง
ก็เริ่มเริ่มปรับตัวได้แล้วนะ
โอ้อ้ำเรามีอะไรให้ดู
อืม
การ์ตูนไปซื้อขนมด้วยกันไหมอ้าวการ์ตูนนี่ใครอ่ะ
เบนนี่อ้ำนะ ส่วนอ้ำนี่เบนนะ
อ้าวดีอ้ำ
สวัสดีเบน เบนจะไปซื้อขนมเหรอ
ใช่ใช่ไปด้วยกันไหมอ้ำ
ไปดิ ไป
คุณน้ามีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
น้าอยากข้ามถนนแต่น้ามองไม่เห็น กลัวรถจะมา
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยคุณน้าเอง จับแขนหนูไว้นะคะ เดินตามหนูนะคะ เดี๋ยวหนูดูรถให้
ขอบใจจริงๆนะลูก น้ากลัวข้ามไม่ไหวจริงๆ
เดี๋ยวหนูถือกระเป๋าให้ค่ะ เดินตามหนูมานะคะ รถหยุดแล้วเราข้ามได้เลย ถึงแล้วค่ะ คุณน้าระวังด้วยนะคะ ข้างหน้าเป็นทางฟุตบาท
ขอบใจจริงๆ เจริญเจริญนะลูก
ยินดีค่ะ คุณน้าดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ความเอื้ออาทร generosity มาจากตัว G ในคำว่า strong คำว่า เอื้อหมายถึงเอาใจใส่มีน้ำใจเห็นแก่กัน ส่วนคำว่า อาทรหมายถึงความเอื้อเฟื้อความเอาใจใส่ ความพะวงรวมคำว่า เอื้ออาทรหมายถึงการเอื้อเฟื้อมีน้ำใจให้แก่กัน ความจริงใจที่ไม่เห็นแก่เพียงตัวเองหรือเรื่องของตัวเอง แต่เห็นอกเห็นใจเห็นคุณค่าในเพื่อนมนุษย์
ตามสืบประวัติเด็กคนนั้นมา ครับท่าน